ทีมจีนทีมสิงคโปร์ติดต่อมาว่าไปแข่งเคาน์เตอร์ไหมเงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะของจีนก็น่าจะได้ เจ็ดแปดหมื่นนะครับแล้วก็สิงคโปร์น่าจะประมาณห้าหมื่นอะไรเงี้ยเขาเป็นตัวเลขดอลลาร์ส่งมาอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย ASUS Republic of Gamer สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่อู๋ ZELFUR และไมโครโฟนตัวใหม่ล่าสุดจากทาง ASUS อาร์ โอ จี แล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับไมโครโฟนตัวนี้ครับ อาร์ โอ จี Canix นั่นเองนะครับ เจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะครับ Red Dot Winner Design Award สองพันยี่สิบสี่ มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยเจ้าไมโครโฟนตัวนี้มีค่า sampling rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิต ให้เสียงที่มีความละเอียดสูงและคมชัด ยิ่งค่า sampling rate สูงเท่าไหร่ ยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น และเจ้าตัวนี้บอกเลยครับว่ามันมีค่าสูงเอามากๆ อุ่นใจหายห่วงแน่นอนกับ ASUS ครับ เพราะจัดเต็มให้กับเจ้าตัวนี้เลยครับ จุดเด่นสำหรับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เลยเนี่ยเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ให้เสียงในระดับสตูดิโอด้วยกันนะครับ ที่สำคัญเนี่ยในรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับนี่วางตั้งแบบนี้นะครับ โดยมีฟังก์ชันในการกดปุ่ม One Touch นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนปิดโหมดเปิดเสียง แล้วก็ปิดเสียงนั่นเองนะครับ นี่ครับใช้งานง่ายครับ เพียงแค่สัมผัสนี่นะครับ ก็สามารถ mute เสียงได้ทันทีนะครับ สัมผัสเดียวจบรู้เรื่องส่วน อาร์ จี บี จัดเต็มมาให้แบบเต็มระบบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะเข้าโหมดในการปรับแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยก็จะต้องโหลดผ่านซอฟต์แวร์ของทางด้าน ASUS อาร์ โอ จี เขานะครับ ส่วนตัวฐานนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเมทัลเลยนะครับ ซึ่งเป็นฐานที่แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ ทีนี้ในส่วนของสถาปัตยกรรมด้านในนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี Pop Up Filter Built in ข้างในมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับสำหรับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับ มีสองสีนะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ส่วนสีข้างในก็เป็นทางด้านของ อาร์ จี บี ก็จบการรีวิวลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไมโครโฟน อาร์ โอ จี Canix ตัวนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วประเทศครับ ตอนหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวสินค้าอะไรเพิ่มเติมให้ อย่าลืมติดตาม ZELFUR ไว้นะครับ เดี๋ยวหามาให้อีกสำหรับเทปนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาบน้ำร้อนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เทปนี้เนี่ยเราอยู่กับชายคนหนึ่งที่เคยไปชิงแชมป์โลกกับเกม Valorant มาแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ เราขอกราบขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ASUS Republic of Gamer นะครับ และที่มาใหม่เลยนี่เลยครับ ไข่กรูมมิ่งนะครับสำหรับท่านชายคนไหนเนี่ยที่ต้องการดูแลตัวเองเป็นแบบพิเศษเลยนะครับ สะอาดปลอดภัยไม่บาดไข่ อย่าลืมเจ้านี่ครับ ไข่กรูมมิ่งครับ รับรองถูกใจแน่นอน และสำหรับเทปนี้แขกรับเชิญของเรามานั่งรอตรงนี้แล้วครับ ขอยินดีต้อนรับพี่ตาล JohnOlsen ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้เจอกันนะครับ ได้เจอกันสักทีได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาอย่างยาวนาน
ครับผม
แอร์เย็นไหมครับที่นี่
หนาวอยู่ครับ
<laughs> โอเคก่อนอื่นเลยอยากให้ตาลแนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักนิดนึงครับว่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่ตอนนี้เราทำหน้าที่อะไรอยู่บ้างครับ
ก็ผมตาล JohnOlsen ครับก็ณปัจจุบันนี้เป็นสตรีมเมอร์กับสังกัด Full Sense ครับผม
Full time เลย
ก็เรื่อยๆครับ stream เรื่อยเปื่อยอารมณ์แบบอยาก stream ตอนไหนก็ <laughs> มา stream
ไม่มีไม่มีหลักไม่มีแหล่งไม่มีเวลาแล้วแต่ feel อย่างนี้เหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วแต่ก็เป็นก็เป็นงานหลักๆของเราในวงการเกมตอนนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอ่ะทีนี้เล่าตอนเยาวรุ่นสักนิดหนึ่งตอนที่เริ่มจับเกม เอฟ พี เอส ทำนองเนี่ยเราไป มีที่มายังไงจนสุดท้ายเรามาได้มาเล่น Valorant
เป็นคนที่เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับแบบเราก็เล่นเรื่อยเปื่อยครับเล่นกับเพื่อนที่ร้านเกมแบบไปทุกเกมอะแต่พอมารู้จริงๆว่าเราชอบแบบเกมแนว เอฟ พี เอส สายยิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเล่นกันในร้านเกมอะครับเรารู้สึกว่าเรายิงแม่นกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออชอบเกมยิงนะอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับแล้วช่วงช่วงนั้นที่เล่นเกมยิงเล่นเล่นเกมอะไรครับ
เก็บมาทุกเกมเลยครับ เอส เอฟ พี บี อะไรเงี้ยครับ X-Shot อะไร
ก็คือ แม่นทุกเกม
เรียกว่าก็ยิงชนะคนในร้านเกมอะไรอะไรเงี้ยครับก็ยิงชนะคนในออนไลน์ด้วยแต่ก็ไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นที่แบบชนะหรือว่าแบกทุกเกมอะไรเงี้ยครับ
ครับคือมันมีหลายคนเพราะรายการนี้ก็เอาผู้เล่น เอฟ พี เอส หลายคนมานั่งคุยหลายคนก็บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะก็ไปยิงคล้ายๆทานเลยแต่รู้สึกว่าตัวเองยิงแม่นเลยเงี้ยอะไรอะไรมันมันเป็นตัวชี้วัดว่าตอนนั้นเราแม่งแม่งมีพรสวรรค์เราแม่งยิงแม่นวะมันตัดสินยังไงอ่ะ
แค่รู้สึกว่าเก่งกว่าเพื่อนในร้านเกมอะครับหมายถึงแบบเพื่อนเราที่สนิทด้วยกันนั่งเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็บอกเฮ้ยเชื่อมึงแม่นจังวะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยเวลาเราเจอมันอะไรเงี้ยในเกมด้วยกันเราก็เลยรู้
เรียกว่ามีเสียงรอบข้างแบบอวยเราด้วยเราก็เลยมั่นใจเราก็เลยแบบเฮ้ยคิดว่ากูยิงได้ก็เอาเลย
ครับ ครับ
แล้วเกมอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองตอนนั้นแบบมั่นใจมากๆแล้วรู้สึกว่าแม่งโคตรเก่งเลยตอนนั้นเกม เอฟ
X
พี เอส
X Shot ครับ
X-Shot
ก็มีได้ไปแข่งที่งานบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรอะไรเงี้ยครับ
แล้วกับเพื่อนๆตอนนั้นนะที่เล่นก็คือเล่นเกาะกันมาด้วยกันเลยหรือว่าเราก็แบบไปเล่นกับคนในออนไลน์
ก็เกาะมาด้วยกันครับแต่เพื่อนไม่ได้ถึงขั้นไปแข่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเขาไปเจอในโลกออนไลน์เยอะก็เป็นเพื่อนในเกมมากขึ้นอะไรเงี้ยมีเวลาเล่นกับเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจะสนิทกับเพื่อนในเกมมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไปเล่นกับเพื่อนในเกมไปแข่งกันมาแต่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร
ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับเริ่มเริ่มเป็นนักกีฬา อีสปอร์ต ครั้งแรกๆเลยที่แบบรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นอาชีพแล้วแบบเดินสายแข่งจริงจังกับเกมอะไรแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ไหน
ต้องเป็นเคาน์เตอร์ครับประมาณจบม หกครับผมได้ไปอยู่นอร์เวย์แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กไปเครื่องนึงแล้วก็แบบเหมือนเราลองเล่นจริงๆเราเล่นอยู่ที่ไทยแล้วครับเล่นที่ร้านเกมนี่แหละครับเคาน์เตอร์แล้วเหมือนตอนนั้นจะไปอยู่ต่างประเทศสักหกเดือนอะไรเงี้ยไปเรียนแลกเปลี่ยนภาษาก็เลยขอแม่ซื้อโน้ตบุ๊กไปเครื่องนึง
อืม อืม
ก็เลยไปนั่งเล่นเคาน์เตอร์ที่นอร์เวย์ก็เลยรู้สึกว่าแบบแก้เบื่อไปวันๆนะครับแต่แบบอยู่ดีมันก็ขึ้น rank สูงสุดของเคาน์เตอร์เลย
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราหาเรากลับมาเราหาลู่ทางดีกว่าว่าแบบเราอยากนักเป็นนักแข่งเพราะเราดูแข่งแต่อาจจะไม่ได้ดูเยอะครับแต่รู้สึกว่าพอดูแข่งแล้วมันรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจหรือว่าฮึกเหิมอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจ ขอแม่กลับมาอยู่ไทยเพื่อแบบจะมาเรียนต่อมหาลัยด้วยแล้วก็อยากมาแข่งด้วยครับ
อืมก็เลยจับพลัดจับผลูได้เริ่มแข่งละแล้วสังกัดแรกๆเลยที่ไปคุยหรือว่ารวมทีมกันตอนนั้นเป็นยังไง
ก็ไปโพสต์หาในกลุ่มอะครับเหมือนแบบโพสต์หาในกลุ่มไม่มียังไม่มีคนติดต่อกลับมาก็เลยแบบพอมีคนโพสต์ผมก็ขอไป test กับเขาด้วยแล้วก็ผ่านอะไรเงี้ยครับแรกๆก็จะเป็นของเคาน์เตอร์ก็จะเป็นคัด
อืม
Amateur ขึ้น Pro League อะไรเงี้ยซี season นั้นจำไม่ได้ว่า season ที่เท่าไหร่แต่ก็แพ้ครับ
อืม
แพ้แพ้อยู่มัน season สอง season นะครับแล้วก็ไปรวมทีมกับเพื่อนๆอีกคนนึงพี่พี่ที่ผมไป test มาเขาบอกว่าแบบตัวตัวตัวผมมีฝีมือถึงถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยน่าจะไปไม่รอดก็เลยแบบโยนไปให้ไออีกฝั่งหนึ่งครับหมายถึงแบบอารมณ์แบบโยนมาให้อีกทีมหนึ่งไปรวมกับอีกทีมหนึ่งก็ตอนนั้นก็จะมีพวกต้องรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อ๋อแก๊งต้องรัก
แก๊งพวกนั้นอะไรเงี้ยเหมือนพี่เขารู้จักกันอะไรเงี้ยผมก็เข้า
ครับ
ที เอส สามไปคุยกับพวกเขาอะไรเงี้ยก็ได้แบบเล่น rank เล่นอะไรด้วยกันก็ทำความรู้จักกันเข้าไปครับ
ผมแสดงว่าช่วงแรกตัวตาลเองก็ค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานพอสมควรใช่ไหม
ไม่รู้จักใครเลยครับ
เออแล้วก็ดู alone มาตลอดเลยนะแบบกูไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนในที่แบบเล่นร้านก็ไม่ค่อยอะไรกันก็ไปเล่นกับออนไลน์
เพราะ ใช่เพื่อนที่ร้านเขาก็เล่นขำๆอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจริงจังด้านนี้อะไรเงี้ย
อ่า โอ้แต่เป็นคนเหงาเหมือนกันนะแล้วโพสต์หาทีมในกลุ่มก็ไม่มีใครสนใจอีกอะไรเงี้ยเพราะเราจะไม่มีเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็โชคดีจนสุดท้ายได้คัดมาสองรอบก็ก็มีคนแนะนำเราเราไปในอีกทางหนึ่งก็ได้ไปจอยกับปาร์ตี้นั้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วผลงานเป็นไงบ้างหลังจากไปรวมกับแก๊งนั้น
ก็ พอไปจอยกับปาร์ตี้นั้นก็ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จครับก็แบบก็แพ้ก่อนที่จะคัดขึ้น Pro League อะไรเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยน line up สลับลงสลับไปมาก็แบบมันก็จะมี season หนึ่งที่เราได้ไปแข่งที่ LAN เอ พี เอส นะครับ
อืม
แล้วก็ได้ได้เข้ารอบ Major
ได้ได้ไป Pro League ใช่ไหมหรือว่าไง
ครับได้ขึ้น Pro League
อ๋อก็คือคัดผ่านจากไอ้นี่ขึ้นไปเข้าสู่
ใช่ครับ
ซี เอส โก Pro League
ครับ
ซีซั่นนั้นน่าจะหลายซีซั่นแล้วไหมสามสี่ประมาณนั้นปะหรือว่า
ใช่ครับ
น่าจะมีมาสักพักแล้ว
สักพักแล้วครับ
ก็เลยเข้า Pro League
ครับ
เป็นไงหลังจากที่เข้า Pro League ครั้งแรกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมสำหรับตัวเรา
ก็ มีสปอนเซอร์ครับมาเป็นเป็นทีมให้แล้วก็ได้รับเงินเดือนก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอเคนะแบบอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เล่นเกมไปวันๆแล้วก็แบบถึงจะมันไม่ไม่มากตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออเราโอเคกับเงินในจุดนี้อะไรเงี้ยครับ
สังกัดสังกัดตอนนั้นสังกัดอะไรบอกได้ไหม
นีโอครับ
Neolution
ครับ
ของพี่เถียน
ครับ
อ๋อตอนนั้นก็เข้ามาดูแลเรามา support เรา
ครับผม
แต่ก็เงินเดือนช่วงนั้นก็ไม่ได้เยอะอะไรก็หลักพันแหละหลักพันแหละเอาง่ายเอาง่ายๆแล้วกับเพื่อนร่วมทีมเป็นไงชุดนั้นก็ยังเล่นกันมาเรื่อย
ไม่ได้เยอะครับ ครับ ครับผมก็เล่นกันมาประมาณสองซีซั่นครับส่วนตัวผมผมผลงานมันค่อนข้างโดดเด่นนะครับหมายถึงแบบเราโชว์ศักยภาพเราออกมาได้ดีอะไรเงี้ยครับทีมใหญ่ๆอย่างทีมบียอนอะไรเงี้ยเขาก็ติดต่อหลังบ้านมาอะไรเงี้ยทักมาคุยอะไรเงี้ยว่าแบบอยากเข้ามาร่วมทีมด้วยไหมอะไรแล้วช่วงนั้นก็แบบทีมแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบไปทีมนู้นบ้างเลิกเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจว่าลองไป
ๆอืม
test Beyond ดูอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าช่วงนั้นเนื้อหอมเพราะเพราะชื่อ JohnOlsen ตอนที่เข้า Pro League ตอนนั้นเริ่มเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วแล้วก็ด้วยจากฟอร์มการเล่นหรือเงี้ยโดดเด่นกว่ากว่าเพื่อนร่วมทีมมีมีมากกว่าบียอนไหมที่แบบติดต่อมาหรือ
ครับ ตอนนั้นแค่ Beyond ครับ
อื ก็ตบปากรับคำเลย
ครับก็เพื่อนเพื่อนทุกคนก็ยินดีด้วยครับหมายถึงแบบก็อยากให้ไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่มีใครแบบเบรกเราไว้อะไรเงี้ยแต่เป็นตัวเราเองที่ตอนแรกคิดสองจิตสองใจว่าแบบผมเป็นคนที่แบบเล่นกับเพื่อนแล้วมีความสุขอะครับอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยแต่เพื่อนก็สนับสนุนก็โอเคครับผมก็ลองตัดสินใจไปดู
ไปเลยเพื่อน ถ้าเพื่อนโอเคอ่ะงั้นกูไปดีกว่า
ครับ
แล้วกับสัญญาตอนนั้นมีความก้าวกระโดดไหมจากการที่ Neolution ก้าวไปสู่ Beyond
หลักๆเลยก็คือเงินเดือนครับก็เลยรู้สึกว้าวก็เลยแบบมันเพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งเลยหรออะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราก็คงต้องเต็มเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบแล้วก็มีพี่ในทีมที่แบบเป็นประสบการณ์เคาน์เตอร์อะไรอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับ
เออเออ line up ตอนเข้าไป Beyond ของคุณมีใครบ้าง
มีพี่ต้อครับ
อ๋อจันต้ออ่าฮะมีมีใครอีกไหมจำจำได้ไหมลืมไปยังเทปกีอ๋ออุ้ยชุดนั้นชุดโหดเลยนี่
เทพกิ๊กครับโรเล็ก แล้วก็ วีต้าครับ
โอ้โหมือสไนวีต้าเป็นไงผลงานชุดนั้น
ก็
Beyond หลังจากที่คุณเข้าไปร่วมทีม
เข้าไปปีแรกก็ได้บินบ่อยครับก็บินแถบเอเชียนี่แหละครับมาเลอะไรเงี้ยมาเลเวียดนามเราก็เก็บแชมป์หมดเลยครับแชมป์อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็รู้สึกว่าแบบเราก็ได้แชมป์อะไรเงินมันก็เยอะเหมือนกันครับช่วงนั้นเงินแข่งเคาน์เตอร์ก็พอแบบเรารู้สึกว่า happy อะไรเงี้ยรู้สึกได้ไปต่างประเทศด้วย
อืมแล้วแล้วกับเพื่อนร่วมทีมสี่คนนั่นแหละตอนเราเข้าไปรู้สึก happy เราต้องปรับตัวอะไรไหมหรือว่าเข้าไปปุ๊บโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่ง perfect เลยเราแม่งประสบความสำเร็จเลย
เขาก็เป็นคนเขาก็พาเราไปละลายพฤติกรรมหลายที่ครับพาไปเที่ยวพาอะไร
<laughs> ครับผม
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราคลิกกับเขาง่ายดีนะอะไรเงี้ยคุยกันชิวๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนในเกมก็โฟกัสเกมกันนะครับ
เออ อืมก็ก็เลยกลมกล่อมแล้วก็เข้าใจกันดีประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยกับ
ครับ
Beyond
ก็ถือว่าเข้าไปปีแรกก็ได้แชมป์เยอะอยู่ครับหมายถึงแบบแชมป์ที่แบบไปต่างประเทศครับแต่ถ้าโซนบ้านเราแบบพวกคัดไปแบบรายการดังๆเงี้ยก็มีแพ้แต่แบบได้ที่สองอะไรเงี้ยของในไทยอะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วแล้วเป็นไงครับกับ Beyond เราอยู่ไปนานแค่ไหนแล้วก็
อยู่
ถึงช่วงที่ออกเป็นไงบ้าง
อยู่ประมาณครึ่งปีครับประมาณห้าหกเดือนอะไรเงี้ยทาง Lucid Dream เขาก็ได้ติดต่อมาอะไรเงี้ย
โอ้คุณนี่พเนจรเหมือนกันนะแต่คุณบอกว่าคุณ happy กับ Beyond พอสมควรเลยนะ แต่ครึ่งปีเองเหรอไม่ช่วงเวลาแห่งความสุขมันหมดไวยังอ่ะมันไปก็ครึ่งปีเองอ่ะ
ผลงานค่อนข้างเด่นเหมือนเหมือนกันครับหมายถึงแบบผลงานค่อนข้างโดดเด่นอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนทาง Lucid เขาติดต่อมาด้วย
ครับ
ก็เหมือนแบบอยากไปสูงกว่านี้อยากอยากตัวผมเองก็ก็ตอนแรกก็ตอบตัดสินใจเลยว่าไปอะไรเงี้ยก็
โดนโดนฉีกสัญญาไปไหมตอนนั้นหรือว่า
ฉีกครับ
ฉีกสัญญาเลยรู้รู้มูลค่าตัวเองไหมตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่ ผมผมไม่ชัวร์ว่าฉีกหรือว่าสลับตัวนะครับตอนนั้นตอนนั้นทางจีเนียเขาก็จะออกด้วยออกมา
ครับ
Beyond อะไรเงี้ยครับเหมือนผมไม่รู้ว่าหลังจำผมจำไม่ได้ว่าทางหลังบ้านเขาคุยกันยังไง
อ๋อหลังบ้านเราไม่รู้ว่าเขาคุยกันแต่ว่าโอเคอ่ะเขาเขาผู้ใหญ่คุยกันแล้วเราก็ได้รับไฟเขียวให้ให้ย้ายไป
ครับ ครับ
Lucid Dream
ครับผม
พี่ป๊อปใช่ไหมพี่ป๊อป Lucid Dream ใช่ไหมโอ้เก่ามากนะแบบแฟนๆรายการงงไอ้มึงพูดถึงเรื่องอะไรกันวะหลายปีแล้วนี่เป็นสิบเกือบสิบปีแล้วมั้งพอดีที่เราคุยกันเนี่ย
เข้าแปดเก้าปี
ใช่ใช่อ่ะชีวิตที่ Lucid Dream line up แล้วก็ความสำเร็จเป็นไงบ้างครับ
ตึงเครียดครับมันมัน full time ครับเราต้องอยู่กับเกมตลอดอะไรเงี้ยสถานการณ์เวลาเข้าแคมป์อะไรทุกอย่างมันดูตึงเครียดไปหมดอะไรเงี้ยกดดันด้วยครับเวลาถ้าไม่ได้หมายถึงเราไม่ต้องรับรู้จากตัวเจ้าของก็ได้ครับแต่หมายถึงเรารู้สึกจากบรรยากาศรอบข้างอะไรเงี้ยกดดันพอสมควรครับ
ประสบความสำเร็จไหมกับ Lucid Dream
เพราะ ความสำเร็จเยอะมากเลยครับต้องเป็นชุดหลังๆครับหมายถึงชุดที่มีเกาหลีเข้ามาอยู่สองคนครับ
เออมีมีใครบ้าง line up ชุดนั้นที่เริ่มประสบความสำเร็จละ
แรกๆก็พอผมเข้ามาก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับได้ได้แชมป์ได้ไปแข่งที่ไต้หวันแล้วก็มีตอนนั้นมีพี่ก้าซิกแลกเข้ามา
ครับ
stand-in ให้ได้ไป ดับเบิลยู อี เอส จี ครับผมไปทัศนศึกษาที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็ประสบความสำเร็จมากพอเข้ามาทัวร์แรกก็ได้แชมป์ไต้หวันเลยของ Lucid Dream
โอ้แสดงว่าตัวตาลเองนี่คือเข้าไปไหนที่นั่นหยิบแชมป์ทันทีแบบไม่ต้องปรับตัวนานไม่ต้องรอไม่ต้องรออะไรนานเลยคืออะไรเป็นเคล็ดลับอ่ะเมื่อกี้บอกว่าตอนไปอยู่บียอนเข้าไปปุ๊บไปเที่ยวกันแป๊บเดียวละลายพฤติกรรมรู้เรื่องเลยยิงกันโอ้โหลื่นปื๊ดพอมา Lucid Dream แป๊บเดียวอีกแล้วมันมันอันนี้มันเหมือนบียอนไหม
แต่ ก็เหมือนครับผมก็สนิทกับทุกคนไวหมายถึงแบบเขาก็ friendly กันทุกคนครับอะไรเงี้ยแต่พอแบบถึงเวลางานก็ทำงานกันแต่เวลาแบบเล่นไปเที่ยวอะไรกันก็แบบละลายพฤติกรรมกันก็ปกติครับ
แสดงว่าตาเข้าคนได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
ผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาคนก่อนจะเป็นคนแบบแบบ introvert อะไรนิดหน่อยแต่แบบพอรู้จักจริงๆแล้วผมจะ happy enjoy กับทุกคนเลยแต่
ไปไหนก็ไปชวนไปไหนก็ทำเที่ยวเล่นอะไรไปดื่ม
อ่าแต่ แต่แต่ผมเป็นคนนิ่งๆถ้า
ครับ
ผมผมไม่กล้าทักใครก่อนอะไรเงี้ยไม่รู้จะคุยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขามาทักผมหรือคุยกับผมผมก็จะแบบร่าเริงไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ขอแค่ชวนพร้อมพร้อมลุยไปด้วยได้หมดแต่แบบถ้าไม่มีอะไรก็จะอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้
ขอแค่ชวนครับ ครับ ครับผม
แล้วกับ Lucid Dream หลังจากมีเกาหลงเกาหลีเข้ามาแล้วจุดสิ้นสุดระหว่างตัวตาลเองกับ Lucid Dream มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนั้น Valorant กำลังมากระแสที่แบบเขาเปิดที่เกาหลีก่อนเปิดที่ เอ็น เอ ก่อนอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเกาหลีมันเห็นว่าเกมใหม่กำลังมาแล้วแบบฮิตในบ้านมันมันก็แบบงอแงอยากอยากกลับไปบ้าน
กูไปก่อนละ <laughs> ไกลปู
อยากกลับไปอยากกลับไปแข่งเกมนี้ช่วงกับตอนนั้นโควิดกำลังมาใหม่ๆเลยครับที่ที่ไม่ได้ไปก็คือ
อืม
Minor ครับมันอารมณ์แบบ Minor ที่เป็นอเมริกาอะไรเงี้ยที่ได้ไปแข่งอะไรเงี้ยที่แบบบราซิลที่ที่ไม่ได้ไปสองรายการสุดท้ายของเคาน์เตอร์คือบราซิลกับอเมริกาที่ช่วงนั้นโควิดครั้งแรกเลยครับที่ระบาดก็ประจวบกับที่แบบเกาหลีมันก็แบบนอย
ครับ อืมอืม
ก็เลยแบบเหมือนออกทีมไปหรืออะไรเงี้ยครับ
ก็ทีมระเบิดเลยทีนี้
ต้องเปิดรับคนไทยเข้ามาใหม่ครับตอนนั้นก็มี จานลีฟเข้ามามีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ฟอกเข้ามาครับ
ครับ
อันนี้คือท้ายซีซั่นของ Lucid Dream นะครับ
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากเอาเกาหลีออกแล้วมีแต่คนไทย
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับพี่ป๊อปก็เลยก็เลยประกาศยุบทีมด้วย
อ๋อนั่นคือตัวเราก็อยู่ในช่วงนั้นเลยที่ Lucid Dream เลิกทำ
ครับ ครับ
พอดีพอดีเลยเราก็อยู่ตรงนั้นพอดีเลยเป็นไงเคว้งไหมตอนนั้นหรือว่า
กลางปีพอดี
เลือกทางเดินชีวิตยังไง
ตอนนั้นเคว้งอยู่ครับหมายถึงแบบเราไปเกมใหม่ดีไหมเพราะช่วงกลางปีพอดีเดือนห้าเดือนหกอะครับที่เขาจะประกาศยุบทีมแล้วก็ประจวบกับ Valorant เปิดพอดีเดือนหกเดือนห้านี่แหละประมาณเนี้ย
อ๋อพอดีเลยมิถุนากลางปี
ครับ
Valorant เปิดแต่ตอนแรกมันก็มีให้
แล้ว
test อยู่เราเราได้ไปลองเล่นไหม
ใช่ครับ ก็ไปเล่นขำๆกันครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกมแม่งไม่มันเข้าเคาน์เตอร์หรอกอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วแบบมันเคว้งเราก็เราก็สองแง่สองงามมันก็พอเขารู้ว่าประกาศยุบทีม Lucid Dream มันก็จะมีทีมแบบทีมจีนทีมสิงคโปร์ติดต่อมาว่าไปแข่งเคาน์เตอร์ไหมเงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะ
และนี่ครับสำหรับท่านชายที่ต้องการดูแลตัวเองนะครับต้องการรักษาความสะอาดในจุดซ่อนเร้นครับอย่าลืมนี่เลยครับไข่กูมิ่งนะครับตัวเดียวตัวจบเลยครับสำหรับท่านผู้ชายที่ต้องการดูแลตัวเองรักษาความสะอาดนะครับเครื่องเนี่ยทนทานใช้งานง่ายนะครับที่สำคัญคือไม่บาดไข่ไม่บาดน้องชายไม่บาดอะไรอย่างแน่นอนนะครับใช้งานเนี่ยตัวเดียวจบรับรองคุณจะมั่นใจมากขึ้นอย่างแน่นอนปัญหากลิ่นอับหรืออะไรที่มันรกรุงรังเนี่ยจะหายไปจากคุณผู้ชายอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเรากำลังจะมีโปรโมชั่น ห้าจุดห้า นะครับลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับโดยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับซึ่งการสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทางด้านลิงก์ข้างล่างนี้นะครับไข่คูมิ่งไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับมีแต่ทางช่องทาง Official ที่เราปักลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ห้าจุดห้า นี้ไปจัดเจ้าไข่กูมิ่งกันนะครับท่านชายทุกท่านอย่าลืม
ของจีนก็น่าจะได้เจ็ดแปดหมื่นนะครับแล้วก็สิงคโปร์น่าจะประมาณห้าหมื่นอะไรเงี้ยเขาเป็นตัวเลขดอลลาร์ส่งมาอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดอยู่ว่าแบบตอนนั้นพอ ผมเลิกจากเคาน์เตอร์ผมพวกไอ้บัสก็ทักมาเลยแบบมาเล่นเกมนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยมาทำทีมด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็คิดอยู่ก็ไม่รู้ไปทำคิดอีท่าไหนมันก็เลยแบบตัดสินใจแบบกลับไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าแบบไม่ได้เล่นด้วยกันมานานแล้วอะตั้งแต่ผมทำงาน Beyond ทำงาน Lucid อะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเวลาแบบไปเล่นหรือไปเจอกันเลยครับ
ครับ อืมเพื่อนทักมาใจไปเลยแต่อุ๊ยเจ็ดแปดหมื่นไม่ทำให้เขวบ้างเหรอเงินเดือนที่จีนอ่ะทำไมทำไมถึงถึงปฏิเสธเงินเดือนที่มันเยอะขนาดนั้น
ตอนที่เขาทักมาจะมาหลังจากที่ผมเข้าไปอยู่กับพวกไอ้บัตรแล้ว
อ๋อเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนแล้วกลับไปเล่นกันก่อน
ครับไป
แล้วเขาก็แล้วเขาก็เข้ามา
ใช่ครับเหมือนเคาน์เตอร์เพิ่งมามาช้าอีกนิดนึงมาช้าไปนิดเดียวถ้ามามาหลังจากที่ผมเลิกเคาน์เตอร์ใหม่ๆอะไรตอนเขาประกาศยุบทีมอะไรเงี้ยอาจจะสนใจครับ
แต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อาจจะ
อาจจะครับ
<laughs> แต่แต่มาไวกว่านี้นิดนึง
แต่ ครับ
ก็ก็คงอยากจะไปลองดูเหมือนกัน
ครับ
เสียดายเหมือนกันนะแล้วพอมาอยู่กับเพื่อนๆเป็นไงก็ยังไม่มีสังกัดไม่มีอะไรถูกไหมเล่นกันขำๆมาแล้วเป็นทีมอะไรตอนนั้น
มีเลยครับมาถึง เค โอ จี ครับ
เค โอ จี อ๋อ King of Gamer
ครับ
เขามาสนเขามาทำ Valorant
ก็เหมือนแบบมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแบบสนิทกับสังกัดเขาเป็นคนรู้จักกับของสังกัดเขาก็มาชวนพวกบัตรทำเกม
ครับ
Valorant อะไรเงี้ยก็แบบเงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยเราเคว้งอ่ะเราก็เอาเท่านี้ไปก่อนอะไรเงี้ยที่พักอะไรก็ฟรีอะไรเงี้ยเราก็ยกคอมอะไรกันเป็นกันไปเองอะไรเงี้ยก็ช่วงนั้นก็เฮฮามีความสุขครับเกมแบบเล่นกันชิวๆแพ้ก็ กินเหล้าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบ try hard หรือจริงจังอะไรมากเพราะเราเพิ่งย้ายมาจากเกมนี้พวกเราก็มีแค่ skill ยิงอะไรเงี้ยยังไม่ได้รู้พื้นฐานของ basic ของเกมนี้ว่าเอ้ยใช้ skill อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกันไปวันๆอะไรเงี้ยครับ
feel เพื่อนเล่นกับเพื่อนแต่ถึงแม้ก็จะมีสังกัดแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังเป็น
feel ครับ
feel เพื่อนๆอยู่
ครับ
แล้วเป็นไงชุดนั้นประสบความสำเร็จไหมแล้วถึงคราวแยกย้ายกันเมื่อไหร่
โอ้กอดกันมานานเลยครับชุดนี้ก็แบบอยู่กันมาเรื่อยๆเลยก็แบบก็มีชนะบ้างมีได้แชมป์แบบแชมป์รายการเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรเงี้ยครับได้ที่สองที่สามที่หนึ่งผัดกันอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาถึง <coughs> สิ้นปีอ่ะประมาณกลางปีเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบอะไรประมาณเนี้ยก็มีสังกัดทักมาอะไรเงี้ยแบบสนใจอะไรเงี้ยแล้วประจวบกับพวกเราตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบอยากได้ up เงินเดือนเพิ่มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพวกเราก็แบบมีฝีมือมากพอแล้วก็เลยอยากแบบขยับ
อืม
up เงินเดือนเพิ่มอะไรเงี้ยก็ลองตัดสินใจไปสังกัดนี้กันดูก็ไปกันหมดเลยครับก็
สังกัดนั้นก็คือ
เอ็น จี Back ครับ
เอ็น จี Back ก็เลยรวมตัวกันในนาม เอ็น จี Back
ครับ
ชุดนั้นชุดเดิมไหมยกมาจาก เค โอ จีหมดเลย
ยกยกมาหมดเลยครับ
บัตเบิร์ดอะไรก็อยู่กันหมดเป็นไงบ้างครับการเข้ามาชักชวนของ
ครับ
เอ็น จี Back
โอเคเรื่องเงินเดือนครับแล้วก็พวกเราก็ try hard อย่างที่พวกเราตกลงกันไว้ก็แบบเราก็ตั้งใจกันจริงๆไม่ใช่แบบติดเล่นอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วก็พอเป็นเหมือน วี ซี ที แรกครับพวกเราก็ได้แชมป์ที่ได้เข้าไปเล่นกับในแปซิฟิกอะครับได้ที่หนึ่งของประเทศไทยก็ happy ครับตอนนั้น
ปูแต่ก็พลิกเลยนะจากที่คุณเล่นกันที่ เค โอ จี ใช่ไหมที่บอกเล่นชิวๆ feel เพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะก็มีแชมป์บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่อยู่นี้มาเหมือนแบบจริงจังกับ เอ็น จี Back เลยอะไรเงี้ย
เหมือนเราตกลงกันแล้วครับว่าว่าแบบเออเราต้อง try hard ขึ้นนะในเมื่อเงินเดือนมัน up ขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็เรารู้สึกว่าเออเราก็โอเคเรา try hard แต่ผลออกมาได้มันก็โอเคครับ
เจ้าเจ้าของเขาได้มาพูดอะไรกับเราไหมเหมือนว่าเราคิดกันได้เองแบบเฮ้ยกูจริงจังดีกว่าว่ะเงินเดือนแม่งก็เยอะละมันเราแบบเอาจริงเอาจังกับมัน
เจ้าของชิวๆครับอันนั้น
จะเค็มใช่ไหม
ครับ
เขาเขาเป็นใครพูดพูดพูดถึงเขาหน่อยได้
ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับแต่แค่แบบมีเงินทุนอะไรเงี้ยมาลงทุนอะไรเงี้ยก็แบบเออพวกผมก็ขอตัวเลขไปเท่านี้เท่านี้ก็อะไรเงี้ย
อ๋อ ดีล
ก็ดิวก็เป็นคนชิวๆครับแต่เราก็ไม่ได้แบบสเปซสปะให้เห็นเหมือนเป็นเพื่อนว่าเราไม่ต้องจริงจังนะแต่เราก็พวกเราก็พิสูจน์ตัวเองครับว่าแบบเออเราก็
ก็เลยทำดีลใช่
try hard ให้ทุกคนเห็นว่าเราจริงจังจริงๆ
และชีวิตที่ เอ็น จี Back เป็นไงบ้างครับประสบความสำเร็จแล้วเริ่มได้แชมป์แล้วมีอะไรที่วิ่งเข้ามาหาอีกบ้างไหม
ก็ ก็ตอนนั้นก็จะมีปัญหานิดหน่อยครับเรื่องแบบช่วงแบบท้ายมีนาเมษาอะไรประมาณนี้ก็แบบมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยก็มีสังกัด Full Sense ทักมาหา manager ผมเฮ้ยสนใจจริงๆเขาทักมานานแล้วครับเขาทักมาแบบคุยอะไรเงี้ยแต่เราตอนนั้นเราก็แบบยังโอเคที่จะอยู่ เอ็น จี Back ต่อก็เลยแบบตอบปฏิเสธไปตอนนั้นก็แบบช่วงเมษาช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยเราเริ่มไม่ไหวกับสังกัดนี้ละ
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราไปกันหมดเนี่ยแหละ
โอ้แสดงว่า Full Sense นี่จีบคุณมานานมากเลยนะแต่ก็ไม่อยากยังไม่อยากไปแต่สุดท้ายเอามีปัญหาพอดีก็เลยแบบยกกันไปหมดเลย
ครับ ครับผม
ใครเป็นคนแนะนำให้ไปหรือว่าคุยกันทุกคนบัตเองหรือตาลเองก็คุยกัน
ทุกคนตกลงใจไปด้วยกันหมดเลย
ไปพร้อมกันมองเห็นเหมือนกันบอกเอองั้นไปนู่นละ
ว่า อยู่ที่นี่มันไม่น่ารอดแน่นอนตัวพวกผมเองก็ต้องใช้จ่ายกินอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบตัดสินใจว่าไปดีกว่าก็โอเคกันทุกคนครับ
ครับ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราว <laughs> หลาย ๆ อย่างสำหรับตัว
ครับ
JohnOlsen แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของ Full Sense ด้วย เป็นไงครับ เข้าไป Full Sense สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่น หรือว่าก็คล้าย ๆ เดิมเราก็ทำตัวกันซ้อมกันเหมือนเดิม
ก็จริงจังมากขึ้นครับ มีเข้าไปปุ๊บก็ได้โค้ชจานลีฟมาเลยครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ต้องจริงจังมากขึ้นเพราะคำว่ามันเป็นสังกัดใหญ่ ถามว่าตอนนั้นใช่สังกัดใหญ่ไหมก็คนก็ยังไม่ได้รู้จักกันเยอะอะไรครับแต่คำว่าสังกัดมีบ้านมี
อืม
gaming house อะไรให้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็ต้อง try hard มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ครับ
และอยู่สังกัดที่ดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ครับ
ก็ happy กันกันยกทีมเลย
happy ครับ ก็พวกผมเป็นกันเองอยู่แล้วครับ หมายถึงรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็เรื่องแล้วก็ที่เหลือก็คือเรื่องในเกมแล้วครับ
กับ Full Sense เรา happy ระดับไหนในเรื่อง performance แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น
เข้าไปแรกเลยก็แบบเหมือนเราได้ที่สองที่ก่อนที่จะไปไอร์แลนด์นั้น ตอนนั้นเป็น เอ็กซ์ เท็น ได้ที่หนึ่งไปครับ ก็
ครับ
ถามว่า happy ไหมมันก็ตอนนั้นก็คงได้แค่บอกว่าแบบทำดีแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทัวร์หน้าเอาใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็คัดมาเรื่อยๆครับ จนแบบผลสุดท้ายเราไปตกที่ Last Chance นะครับ
อืม
คือแบบแต้มเราได้ไปที่ Last Chance เพื่อจะหาคัดทีมเดียวไปแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย จริงๆไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเราจะไปถึงที่หนึ่งของ Last Chance ได้ ตอนนั้นก็ยังมีแบบซ้อมแพ้แข่งแบบรายการแบบชิวๆในแบบรายการของทางของทางไทยอะครับ
อืม
เอพีเอส
ครับ
อะไรเงี้ย ก็ยังแพ้เขาอยู่เลย
อืม
ยังแบบแพ้ทีมที่แบบพวกผมที่ไม่เคยคิดว่าจะแพ้ก็แพ้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบก็เล่นไปขำๆอะไรเงี้ย เพราะรายการมันบอกต้องเล่นอะไรเงี้ยสละสิทธิ์ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เล่นไปปุ๊บชนะเกมทีมแรกก็ไม่ได้อะไรสักพักแบบที่แคมป์เน็ตมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็เลยต้องย้ายไปแข่งที่แคมป์อื่น ก็ดันไปชนะทีมเกาหลีอีก ก็เริ่มแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเฮ้ยเรามาขนาดนี้แล้วนะอะไรประมาณนี้กันนะ
ครับ
ผมคิดในใจกันทุกคนนะครับว่าแบบเออเรา try hard เราตั้งใจอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็กลับมาได้แชมป์ที่แคมป์ตัวเองอะครับ
ครับ และกับการได้ไปชิงแชมป์โลก Valorant ในปีแรกนี่เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกตัวว่าผมมันมันปล่อยปละละเลยเกินไปครับ พอพวกผมรู้ว่าพวกผมได้แชมป์กันพวกผมก็หยุดเลยเดือนหนึ่งเต็มๆทั้งๆที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย แค่ทุกคนบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าแบบเฮ้ยเราค่อยไปซ้อมเอาที่นู่นดีกว่า
อ๋อ
ตอนนี้เราชิลดีกว่า
เออเพราะหลายคนที่มาออกก็คุยเรื่องนี้กันเหมือนกันก็แบบถามหลายคนก็เสียดายเหมือนกันนะตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยถ้าตอนนั้นตั้งใจมันอาจจะออกมาอีกหน้าหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ ก็ทุกคนคุยแล้วว่าเออหยุดเดือนหนึ่งชิวๆอย่างเหนื่อยมาแล้วอะไรเงี้ยเอาไปซ้อมที่นู่นกลับกันพอไปถึงแล้วมันเวลาซ้อมมันน้อยครับกว่าจะได้ห้องคอมกว่าจะได้เน็ตกว่าจะได้เข้าห้องช่วงนั้นมันโควิดด้วยครับมันมาตรการมันเยอะกว่าจะเข้าห้องไปตรวจโควิดกว่าจะได้ซ้อมกว่าจะอะไรเงี้ยทุกอย่างมันดูแบบไม่กี่วันก็แข่งแล้ววันสองวันเราเพิ่งได้คอมเราต้องไปถ่ายมีเดียอะไรเงี้ยก็ช่วงนั้นชาร่ากับแรปมี่ครับก็แบบเหมือนเขาตัดสินใจออกจาก
อืม อืม
Full Sense อะไรเงี้ยครับตอนนั้นเราน่าจะเป็นลู่ทางที่ดีที่สุดแต่กลับไปแข่งแน่นอนครับ
อืม
ให้ทุกอย่างเลยครับให้ชีวิตใหม่ให้จนถึงปัจจุบันนี้ก็แบบไม่กล้าไปสังกัดไหนแล้วอะไรเงี้ย